สวัสดีครับ วันนี้พบเกมบริผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับงินครับร่างพิเศษนะครับ
今宵もパーティーの始まりや。これは君にあげるな。
งินร่างพิเศษครับเป็นตัวละครครับที่สามารถออกจากกาชาปกติทั่วไปได้ แต่ตัวฟรีไม่มีนะครับถ้าหากเป็นตัวฟรีปกติทั่วไปไม่มีออกนะครับงินร่างนี้นั้นจะนับว่าเป็นตัวละครของเทศกาลนะครับเรียกแบบรวมเนาะมันคือตัวละครของเทศกาลนะครับงินร่างนี้นั้นครับได้ออกแบบมาแนวของ host นะครับ host ก็คือพวกหนุ่มหน้าตาดีทำงานกลางคืนเนาะ ผมก็คงจะบอกได้ประมาณนี้เนาะยังไงก็ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปหาใน Google นะครับว่า host คืออะไรนะครับก็เป็นหนุ่มหน้าตาดีเนาะชุดครับชุดนั้นได้ใส่สูทครับใส่สูทขาวกางเกงขาวผมขาวโอ้โหโดยรวมเนี่ยงินร่างนี้นั้นหล่อเท่โคตรๆนะครับเรามาดูค่าพลังกันเลยครับหนุ่มหล่องินครับเป็นสายตี skill นะครับแบบตีระยะไกลครับมี damage ของ skill ครับดั้งเดิมอยู่ที่819นะครับ819นั้นดั้งเดิมถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ skill ผู้สังหารครับโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นครับ skill link ก็คือจะลดเวลาของ skill ลง 12% นะครับ skill passive ก็จะมีการกันน้ำแข็ง 100% โจมตีพวกไร้สังกัดครับที่มีการหลบหลีกโดน 100% skill RB ครับก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับเพิ่มขึ้น 20% damage ของ skill เพิ่มขึ้น 40% damage ไม้ตายเพิ่มขึ้น 40% เพิ่มระยะของ skill 20% เพิ่ม hit ของ skill 1 hit ทำให้ติดช็อตครับนานขึ้น 5 วิและก็ครับจะเพิ่ม damage ครับให้กับพวกยมทูตสีแดงในทีมและก็ตัวเองด้วยนะครับถ้าหากศัตรูครับติดพวกสถานะไม่ว่าจะเป็นไฟสายฟ้าน้ำแข็งอ่อนแรงก็ตามครับพอติดปุ๊บก็จะตีแรงขึ้นอีก 20% นะครับตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีมด้วยที่เป็นพวกยมทูตสีแดงนะครับแล้วก็จะเพิ่ม damage อีก 20% ครับถ้าหากศัตรูครับติดไฟช็อตนะครับหมายความว่าครับถ้าหากศัตรูครับติดไฟช็อตเมื่อไหร่ครับงินนั้นก็จะตีแรงขึ้นถึง 40% นะครับดังเดิม skill เพิ่มขึ้น 40% รวมกับอันล่าง 40% กลายเป็นว่า skill นั้นแรงขึ้นถึง 80% นะครับถ้าหากศัตรูนั้นติดช็อตนะครับแรงขึ้นถึง 80% ค่อนข้างจะโคตรแรงเลยครับและก็สุดท้ายครับก็คือสามารถตีแบบทะลุเกราะสีฟ้าเกราะกัน damage จากการโจมตีระยะไกลและก็การ์ดครับทั้งเกราะและก็การ์ดเข้า 100% นะครับ skill RB อันล่างสุดครับเป็น skill RB เหมือนของเบียร์คุยะ 5 ปีนะครับ skill RB อันนี้ค่อนข้างจะดีมากๆงินครับสามารถเอาไปลงด่านพวกหาโฮเกคุก็ได้หรือไม่ก็เอาไปลง quest guild ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับเพราะสามารถลง quest guild นั้นได้ทุกอาทิตย์นะครับถ้าหากเจอพวกไร้สังกัดนะลงได้ทุกอาทิตย์นะครับ เพราะมันสามารถตีไกลตีใกล้ก็ได้เพราะมีเกราะครับเกราะในการกันเกราะแบบการโจมตีระยะไกลเนาะสมมุติครับ quest คิวในบางอาทิตย์นั้นมันจะมีเกราะกันการโจมตีจากระยะไกลพวกโจมตีแบบไกลครับก็ไม่สามารถลง quest คิวได้ใช่ไหมล่ะแต่งินสามารถลงได้ครับเพราะงินสามารถตีแบบทะลุเกราะได้เนาะค่อนข้างจะแจ่มมากๆครับ ส่วน skill โจมตีครับ skill โจมตีนั้น1ด้านหน้า2ด้านหน้าจะคงอยู่ประมาณ5วิ3ด้านหน้านะครับแล้วก็ไม้ตายสามารถ buff คืนชีพได้ด้วย skill ไม้ตายค่อนข้างจะดีมากๆนะครับมีทั้งการติดช็อตและก็คืนชีพได้ด้วยครับคืนชีพนั้นสามารถ buff ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยเนาะ1ครั้งนะครับค่อนข้างจะโคตรดีเลยครับไม้ตายเนี่ย และนี่คือรูปภาพของงินนะครับค่อนข้างจะดูแบบว่าหล่อโคตรๆเลยครับโคตรหล่อเลยครับภาพสวยมากๆครับงินครับเรามาดูการลงการเล่นกันเลยครับ
ようこそ。ご指名おおきに。ほんの気持ちよ。ご指名おおきに。ショータイムといこか。
เริ่มจากการดูการโจมตีธรรมดากันก่อนนะครับ skill 1ครับ skill 2ครับ skill 3ครับ
タイムといこか。
การโจมตีครับ skill 1ค่อนข้างจะไกลแบบไกลโคตรๆนะครับประมาณ1หน้าจอครึ่งได้ไกลมากๆนะครับ2นั้นข้อดีก็คือครับมันจะเป็นการทำ damage คงอยู่ประมาณ5วิและมันสามารถดึงศัตรูครับเข้ามารวมกลุ่มได้แล้วก็ทำ damage รัวๆนะครับ3ด้านหน้า3นั้นจะมี damage ด้านหลังออกมาหน่อยหนึ่งนะครับและด้านหน้านั้นค่อนข้างจะกว้างโคตรๆเลยครึ่งหน้าจอด้านหน้าโดนทั้งหมดนะครับค่อนข้างจะกว้างมากๆครับ และก็ skill 3ครับมันมีจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆเลยครับก็คือพอกด skill 3ปุ๊บครับมันจะมีเพลงออกมาครับเป็นเพลง dance เพลงเต้นครับนิดหนึ่งนะครับสั้นๆประมาณวิ2วิเนี่ยคือมันจะมีเพลงออกมาครับค่อนข้างจะดูแปลกมากๆนะครับ
ご指名おおきに。ほんの気持ちよ。ご指名おおきに。ショータイムといこか。ご指名おおきに。ほんの気持ちよ。ご指名おおきに。
ご指名おおきに。来い。ご指名おおきに。ほんの気持ち。ご指名おおきに。京都に行こうか。ご指名おおきに。今宵もパーティーの始まりや。これは君にあげるな。
การเล่นนะครับงินนั้นค่อนข้างจะเหมาะกับการเล่นแบบว่าตีไกลๆคอยหลอยไกลๆซะมากกว่านะครับเพราะถ้าหากอยู่ใกล้มากๆเนี่ย skill 2บางทีมันจะไม่โดนนะครับมันจะมีช่องโหว่อยู่นิดนึงแหละใกล้ๆนะครับ เล่นแบบตีไกลๆเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะนะครับเพราะการตีธรรมดาก็ไกล skill ก็ไกลเนาะคอยหลอยอยู่ไกลๆนะครับแบบว่าสุดหน้าจออ่ะ ยิงๆไปเลยอ่ะ <laughs> ค่อนข้างจะเหมาะนะครับผมว่ากด auto เนี่ยค่อนข้างจะได้นะครับเพราะมันตีไกลไงกด auto ก็ได้แหละศัตรูเข้ามาหาตัวงินค่อนข้างจะยากนะครับก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับแบบตีไกลนะไกลๆเนี่ยเล่นโคตรง่ายครับถ้าหากอยู่ใกล้ๆเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเนาะ
ご指名おおきに。ご指名おおきに。ほんの気持ちや。ショータイムといこうか。ご指名おおきに。ほんの気持ちや。来い。ご指名おおきに。ほんの気持ちや。ご指名おおきに。ショータイムといこうか。今宵もパーティーの始まりや。これは君にあげるな。ご指名おおきに。ほんの気持ちや。ショータイムといこうか。終わりだ。あかんな。今宵もパーティーの始まりや。これは君にあげるな。ショータイムといこうか。
楽しんでもらえた？
ส่วนของใส่ครับเน้นด้านของ SP นะครับเน้น SP ไปเลยมีค่า cri หน่อยหนึ่งถือว่าแจ่มนะครับพยายามอย่าลดค่า cri นะครับค่า cri เหลือศูนย์นั้นทำให้ damage หายไปพอสมควรนะครับ ส่วนพวก Attack Defense แล้วก็เลือดนั้นไม่ต้องไปเน้นมันนะครับ SP และก็ cri ก็พอนะครับ ส่วน link skill link skill นั้นจะใส่เป็นการเพิ่ม damage ของท่าโจมตีก็ได้ หรือใส่เป็นการลดเวลาของ skill ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ลิงก์ตายเกิดลิงก์ตายเกิดค่อนข้างจะไม่เหมาะกับงินนะครับ เพราะ skill ไม่ตายของงินนั้นแค่กด skill ไม่ตายก็สามารถ buff ตายเกิดได้เนาะไม่จำเป็นต้องใส่ลิงก์ตายเกิดนะครับ แค่กดไม่ตายก็ตายเกิดได้แล้วหนึ่งรอบนะครับ การใส่คงใส่ของใส่ลิงก์ก็มีประมาณนี้เนาะ งินร่างพิเศษนะครับ สรุปนะครับ มันเป็นตัวละครครับที่ค่อนข้างจะดีและมีประโยชน์มากๆนะครับ ค่อนข้างจะเก่งนะ ถึงหน้าตาถึง skill นะจะดูธรรมดาก็เหอะ แต่การskill RB การเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ อาจจะมีจุดอ่อนนิดนึงแหละ แต่ผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่านับว่ามันดีและเก่งได้นะครับ จุดอ่อนของงินนะเห็นหลักๆก็คือ skill ไม่มีทางหน้าจอ skill 3 skill นั้นเน้นด้านหน้าครับ แต่ skill 3นั้นก็จะมีด้านหลังออกมาหน่อยหนึ่งโอเค อันนี้อาจจะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ และก็ skill 2 skill 2เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเหมือน bug หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแฮะ ถ้าศัตรูครับอยู่ใกล้มากๆ ใกล้แบบติดตัว ศัตรูจะไม่โดน damage ครับ ถ้าหากอยู่แบบใกล้ๆมากๆ ด้านหน้าก็ตามครับ damage ของ skill 2นั้นจะไม่โดนศัตรูนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ bug หรือว่าเป็นจงใจทำมันนะครับ คือมันเป็นช่องโหว่หลักๆของ skill 2ของงินนะครับ คือถ้ามันใกล้มากๆอะ skill 2ปล่อยไปไม่โดนนะครับ มันข้ามหัวไปเลยอะ skill 2นั้นมันค่อนข้างจะเหมาะแบบระยะกลางและก็ไกลซะมากกว่านะครับ ใกล้ๆเนี่ยโจมตีไม่โดนฮะ ก็แปลกนะครับ แต่ 1 กับ3เนี่ยโดนอยู่แล้ว ก็จุดอ่อนก็มีด้านหลังไม่มี skill 2มีช่องโหว่นิดนึงเนาะ แต่โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างจะดี RB ก็ดีนะครับ ก็ขอให้ไป 9 คะแนนนะครับ 9 คะแนนครับงินครับ ขอหักตรงที่ว่ามีช่องโหว่นิดนึงเนาะ 9 คะแนนครับงินครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทีนี้นะสวัสดีครับ